สี่สิบสี่ ประโยค affirmation เกี่ยวกับความมั่งคั่ง
ฉันเปิดรับความมั่งคั่งเข้ามาในชีวิตอย่างง่ายได้ฉันคู่ควรกับเงินทองและความอุดมสมบูรณ์เงินหลั่งไหลเข้ามาหาฉันจากหลากหลายช่องทางฉันยินดีและรู้สึกดีกับการได้รับเงิน ความมั่งคั่งเป็นธรรมชาติของฉัน ฉันมีรายได้มากกว่าที่ฉันปรารถนาเสมอฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินทองและความมั่งคั่งฉันมีความสุขกับการใช้จ่ายอย่างรู้คุณค่าฉันขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ทุกสกุลเงินที่เข้ามาในชีวิต ฉันมีทักษะในการจัดการการเงินได้อย่างดี แม้มีประสิทธิภาพทุกวันเวลาที่ผ่านผ่านไป ชีวิตฉันมั่งคั่งเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ไหลเวียนอย่างอิสระในชีวิตฉัน ฉันมีความคิดและการกระทำที่สอดคล้องกับความมั่งคั่งร่ำรวยฉันเชื่อมั่น ในพลังของการลงมือทำ ฉันมีโอกาสดีๆด้านการเงินเข้ามาเสมอฉันมีสมดุลระหว่างการให้และการรับรายได้ของฉันเติบโตเพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่องฉันใช้เงินเพื่อสร้างคุณค่าให้กับตัวเองและโลกใบนี้ฉันเปิดใจรับความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ทุกรูปแบบจักรวาลสนับสนุนฉันให้มั่งคั่งร่ำรวยปรูดมงสมบูรณ์ ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์คือสถานะธรรมชาติของฉัน ฉันเลือกเชื่อในความเป็นไปได้ที่ดีที่สุดฉันให้ความรักกับเงินตรา ทุกสกุลและเงินก็ตอบแทนฉันด้วยการเพิ่มจำนวนมากขึ้นแบบ ทบทวีคูณฉันตื่นขึ้นม พร้อมโอกาสใหม่ในทุกวัน ฉันบริหารจัดการการเงินด้วยความรู้ด้วยสติ ด้วยปัญญา และความรัก ฉันรักในทุกสิ่งที่ฉันทำ และรายได้ตามมาอีกมากมาย ฉันมองเห็นโอกาสทางการเงิน ในทุกสถานทุกกาลเวลา ฉันสร้างเส้นทางชีวิตของตัวเอง เข้าสู่ความมั่งคั่ง ฉันเชื่อมั่นในอนาคต ที่จะเริญรุ่งเรืองของตัวเอง ความมั่งคั่งคือเสรีภาพที่ฉันมีอยู่ในชีวิต และเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆตามกาลเวลา ฉันมีรายได้และความมั่งคั่ง เพียงพอเสมอและเพิ่มมากขึ้นในทุกวัน ความมั่งคั่งของฉันสามารถเกื้อกูลช่วยเหลือผู้อื่นได้ด้วย ฉันเป็นผู้สร้างที่มีพลังดึงดูดในตัวเองสูง ฉันให้และรับด้วยจิตใจที่เปิดกว้าง ฉันเชื่อว่าเงินคือเครื่องมือแห่งพลังในการสร้างสรรค์สิ่งดีงาม ฉันมีความมั่นคงทางการเงินในทุกด้านเซทุกเซในร่างกายของฉัน เปล่งประกายพลังความมั่งคั่งมากขึ้นเรื่อยๆฉันพูดและคิดในแบบของคนที่มั่งคั่ง ฉันอยู่ในคลื่นพลังงานเดียวกับความสำเร็จ ฉันมีสิทธิ์เลือกชีวิตที่มั่งคั่งได้เสมอ ฉันอนุญาตให้ความมั่งคั่งไหลเข้ามาในชีวิตฉันได้อย่างง่ายดาย ฉันใช้ชีวิตอย่างมั่นใจและมีวินัยทางการเงิน ฉันสนุกกับการสร้างรายได้ให้มากขึ้นเสมอ ทุกลมหายใจของฉัน คือการดึงดูดความมั่งคั่ง อุดมสมบูรณ์เข้ามาในชีวิต ขอบคุณ ขอบคุณ คุณนั้น